สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อของตัว Project D นะครับอยู่ในสังกัดของ Lenso นะครับอยู่ตัวนี้ Lenso Projet D สเปคห้ารูร้อยสิบสี่ นะครับห้ารูมาตรฐานนะครับแล้วก็ข้างๆจะเป็นห้ารูหนึ่งร้อยนะครับเวลาคุณเห็นล้อที่มันเป็นสิบรูแบบนี้คุณไม่ต้องตกใจนะครับมันคือห้ารูนั่นแหละแต่เพียงแค่มันมีสองระบบ นะครับที่ใส่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Lenso อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ด นะครับกว้างเจ็ด นะครับออฟเซ็ตตัวนี้นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่สี่สิบนะครับเป็นตัวเลขจางๆนะครับพอเห็นอยู่นะนะครับน้ำหนักเดี๋ยวยกให้ดูเลยพวกล้อดีๆพวกนี้เห็นไหมครับมันจะมีน้ำหนักอยู่ นะครับแต่มันจะไม่ได้หนักมากนะครับมันน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้งานได้ปกติเวลากระแทกแล้วนี้ล้อไม่แตก นะครับใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานทั่วไปนะผมส่งต่อให้สี่วงล้อเปล่าในราคาหลักพันนะครับเบิกใหม่วงหนึ่งหลายพันผมบอกได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดมองหาอยู่ไม่อยากไปจ่ายแพงนะครับอยากลองใช้ว่าเออล้อหน้ากว้างๆเนี้ยมันใช้ได้ดีจริงไหมมาตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ